สวัสดีครับ ร้อยตำรวจเอกธงชัยมานะพัฒนเสถียรหรือผู้กองเอก สมาชิกศรีกรุงตำแหน่งรองกรรมการฝ่ายบริหารระดับโก ยอดขายรวมทีม สิบสอง ล้านครับ ก่อนที่จะมาทำศรีกรุงผมรับราชการเป็นข้าราชการตำรวจ อาชีพมีความมั่นคงแต่ไม่มีความมั่นคงครับ ดูแลตัวเองได้ลำพัง ดูแลคนข้างหลังไม่ได้ เนื่องจากอาชีพมีความรับผิดชอบสูง แต่มีรายได้น้อย แต่ผมคิดนอกกรอบนะครับ คิดว่าหาอาชีพเสริมทำดีกว่า ประกอบกับตอนนั้นเริ่มมีลูกนะครับ ก็เลยคิดว่ามีอาชีพไหนที่เราสามารถตอบโจทย์เรา ก็เลยไปสมัครเป็นตัวแทนประกันชีวิตแห่งหนึ่ง แล้วก็ลองทำแล้วรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าต้องคอยดูแลลูกค้า ประกอบกับอาชีพของเราไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยคิดว่ามาทำประกันภัยรถยนต์ดีกว่า เพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกว่าประกันภัยรถยนต์ของตัวเองใกล้หมดแล้ว แล้วก็ต้องการส่วนลดนะครับ ก็เลยทักไลน์ไปที่ผู้แนะนำก็คือโค้ชตุ้ยนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะครับ โค้ชตุ้ยก็ได้แนะนำให้รู้จักธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์ แล้วก็คิดว่าธุรกิจนี้น่าจะตอบโจทย์กับเรา แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานประจำครับ การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดคือการลงทุนความรู้ให้กับตัวเองครับ ผมเริ่มทำธุรกิจศรีกรุงโดยการไปศึกษาหาความรู้จากสาขาต่างๆนะครับ มีคอร์สอบรมไม่ว่าจะเป็น First Step Next Step หรือ Non Motor ผมไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สสัญจรตามสาขาต่างๆนะครับ ที่จัดพิเศษนะครับ ผมก็ไปหมดนะครับ เพื่อนำความรู้ตรงนี้นะครับ มาส่งต่อให้ทีมงาน แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ ด้านประกันภัยให้กับลูกค้าครับ ผมทำการตลาดออนไลน์และออฟไลน์หมดทุกช่องทางนะครับ มีการออกบูธไม่ว่าจะเป็นกับทางศรีกรุง หรือออกบูธงานต่างๆ แล้วก็มีการ meeting ทีมนะครับ มีการจัดสอน conference ให้กับทีม เพื่อส่งเสริมนะครับ ให้ทีมงานได้เติบโตนะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งได้ไวที่สุดนะครับ จนผมขึ้นระดับหนึ่งนะครับ โดยใช้เวลา สอง ปี ห้า เดือน แล้วก็ปรับระดับหนึ่งบวกตามลำดับนะครับ ตอนนี้มีทีมงาน สองพันแปดร้อย คนนะครับ รายได้ตอนนี้แซงงานประจำไปแล้วนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยถึง สาม ปีก็ happy ชั่วโคตรครับ ศรีกรุงโบรกเกอร์เป็นประกันภัยครบวงจร มีประกันวินาศภัย ประกันภัยออนไลน์ และประกันชีวิต ขายง่ายรายได้ดี สอนงานให้ฟรี สำเร็จแล้วมี passive income ตลอดชีวิต ทำควบคู่กับงานประจำได้ ไม่ต้องลงทุนและรักษายอด สามารถส่งต่ออาชีพสู่ทายาทได้ครับ มีทีมงานคอยให้คำปรึกษาตลอดการทำธุรกิจ เราสอนงานแบบจับมือทำ มีห้องเรียนรู้ออนไลน์ สอนวิธีการทำงานทุกวัน มีเว็บไซต์ขยายงาน มีการ meeting ทีม และมีทริปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ รวมไปถึงการจองสอบให้กับทีมงาน มีคู่มือสอบคลิปติว เพื่อสนับสนุนทีมงานให้มีรายได้และยอดขายเติบโตไปพร้อมกันครับ เริ่มต้นธุรกิจง่ายๆ กับศรีกรุงโบรกเกอร์แบบ Easy Easy ที่ศรีกรุง Easy ด้วยการซื้อขายขยายส่งต่อ ซื้อคือการเรียนรู้ระบบ MGM ด้วยการซื้อพรบหรือประกันอุบัติเหตุง่ายๆด้วยตัวเอง ขายคือการสอบบัตรนายหน้าเพื่อมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง และเป็นกระบวนการเรียนรู้เพื่อสอนทีมงานในอนาคต ขยาย คือการแนะนำธุรกิจให้กับคนรู้จัก เปิดโอกาสให้กับผู้คนนำพาความสำเร็จสู่ Passive Income ส่งต่อคือการนำความรู้ประสบการณ์ เทคนิคการทำงาน สนับสนุนให้ทีมงาน เติบโตไปด้วยกันในธุรกิจประกันภัยครบวงจรครับ ฟังจบแล้วท่านใดสนใจอยากมีรายได้ง่ายๆ คนว่างงานแม่บ้านพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ พนักงานประจำข้าราชการที่ต้องการหาอาชีพเสริม ผมพิสูจน์แล้วระบบ MGM ศรีกรุงโบรกเกอร์ตอบโจทย์มาร่วมงานกับเราสิครับ ที่ศรีกรุง Easy โทรเลยเบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ครับ